ออกงานคู่กันทีไรก็มีโมเมนต์น่ารักความหวานไม่เคยแผ่วเลยค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตเติ้ลและเฟิร์สวัน
ที่ล่าสุดในวันที่ 24 ตุลาคม ก็ควงคู่กันมาร่วมงานอีเวนต์ One Bangkok Retail Turn One ท่ามกลางแฟนคลับที่มาร่วมให้กำลังใจกันแบบล้นหลามค่ะ คลิปนี้ก็ไปส่องภาพบรรยากาศ ความฟินความหวานความน่ารักของพวกเขากันค่ะ
จะเป็นเพียงอะไรอะไร ที่เพื่อนเขาทำกัน
ปกติเรียกพี่ว่ายังไงนะ
โอ้เราชอบมาจังหวะของมิกอะ มันจะหยุดการ
มันจะ เจ็บเมื่อเธอลองฉัน คำพูดลวงหลอกเป็นพันๆไม่ทรมานเท่าเรื่องจริงที่เธอพูดมาโดยไม่หลบสายตา มันเจ็บรู้ไหม เพราะมันใจว่า วันนี้ที่เธอพูดมันคือ เรื่องจริง คนที่ทำให้ความจริง ใช่เธอที่รอ ที่ฉันเคยต้องการเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอแค่เธอก็พอ จากวันนี้ฉันขอมีเพียงแค่เธอ
โอ้ว้าว ร้องดังมากครับผมขอบคุณมากครับผมถึงเพลงจะปล่อยมาแค่แบบ2 วันแต่ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ช่วยกันร้องครับผม
อยู่กับเธอ ความเหงาที่เคยมีกลับเลือนหายไป คน นี้ ที่ฉันจะรักหมดใจ ฉันมีแต่เธอคนเดียวฉันเองไม่เคยมีใครอย่างนี้ เป็นเธอได้ไหม
ถ้าเราเป็นเจ้าของเพลงจะเปลี่ยนท่อนไหนก็เปลี่ยนได้ อะไรนะ ได้ไหม อ้าวถ้าไม่ได้เขาก็คงไม่อยู่ตรงนี้หรอก หัวเราะอะไร ครับผมจบแล้วไปเดินได้ไหมขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยร้องคือ
ดาร้องสดครั้งแรกนะเพลงนี้
ทำไมจะร้องไม่ได้2 วันล้านวิวอ่ะ
แหม เพลงตัวเอง
ครับผม ไม่โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวรูปไม่สวยอ่ะ
ชอบจริง ไม่โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวรูปไม่สวยอ่ะ
ชอบ
เวลาเราแบบ เจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราแบบ อยากให้คนนั้นเป็นคน
นะ Tomorrow ค่อนข้างเหิน เหินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เมื่อกี้ใช้เสียงไปเยอะแล้ว
ถ้าอย่างไปเยอะ
โอเค
ครับผม Tomorrow is khemjiratheseries EP 12 is stop working hard, stop working out.
Yes.
โอ้โห
It's us everyone just go on the train. It's like an stop working hard, stop working out.
Yeah.
It's khemjira, it's Paku Brian,
เดี๋ยวทีมงานขอกรรไกรหน่อยนะ
Chanwit and Chetana, it's always like an heartbreaking and stop breaking.
โอ้โห
Yes.
Yes.
Very good ใช่ไหมล่ะ
Yes. Thank you. Thank you.
เออ
Thank you.
เต็มพวกเราสองคนครับผม ก็หวังว่าทุกคนกลับไปจะมีความสุขกับ ทุก moment ทุกเพลงที่เราร้องขอบคุณทุกคนมากที่มาหากันในวันนี้ก็
ครับผม
เราสองคนสัญญาว่าจะร้องเพลงด้วยกันแบบนี้ไปอีกนานๆให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนก็ชอบในเสียงของเราแล้วเราก็ รักทุกคนเหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
อ่ะ first one let's go.
ครับผมก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับผมที่แบบว่ามาฟังพวกเราร้องเพลงวันนี้ครับผม ก็ทุกคนบอกว่าแบบ ผมร้องเพลงแล้วแบบทำให้คนมีความสุขอะไรเงี้ยผมก็มีความสุขเหมือนกันนะครับผมที่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับผมขอบคุณมากครับ
เอาตบมือดังๆเลยให้กับเติ้ลกับ first one.
ขอบคุณนะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ